สวัสดีค่ะ วิชาลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้วันนี้นะคะ เราจะมาทำใบงานที่ 12 กัน การสังเกตและการตีภาพแผนกของเด็กเล่นนะคะ ของเล่นเด็กเนาะ เขาบอกว่าให้นักเรียนอ่านข้อมูลของสัตว์แต่ละตัว แล้วเขียนเครื่องหมายถูกหลังข้อความที่ถูก เขียนเครื่องหมายผิดหลังข้อความที่ไม่ถูกต้องเนาะ อันไหนถูกให้เราติ๊กเครื่องหมายถูก อันไหนไม่ถูกต้องให้เราเขียนกากบาทลงไปนะคะ อย่างเช่น ข้อที่ 1 ช้างใช่ไหมคะ ข้อที่ 1 ช้าง เขาบอกว่าช้างไม่มีขา ถูกหรือผิดคะ ผิด นี่เขาก็เลยกากบาทลงไป ต่อไปข้อที่ 2 เนาะ เขาบอกว่า ช้างกินหนูและแมลง จริงไหมคะ ช้างกินหนูและแมลงไหม ไม่จริงใช่ไหมคะ ไม่จริงแล้วทำยังไงคะ กากบาทลงไป ผิด ไม่จริง กากบาท ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 ช้างมีงวงและงา จริงไหมคะ จริง จริงทำยังไง ติ๊กเครื่องหมายถูกแบบนี้เนาะ ต่อไปข้อที่เหลือเนาะ ลองติ๊กเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูอ่านให้ฟังค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ เขาบอกว่าช้างตัวใหญ่ จริงไหมคะ ถ้าจริงติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปเลย ต่อมาข้อที่ 5 ช้างมีตาเล็กมาก จริงไหม ข้อที่ 6 ค่ะ ช้างไม่มีจมูก ข้อที่ 6 ช้างไม่มีจมูก จริงไหม ลองติ๊กลงไป ด้านล่าง ด้านล่างเป็นสัตว์ชนิดใหม่แล้วค่ะ มันคืองูเหลือม หอรอเอือมอเหลือมนะคะ งูเหลือม ข้อที่ 1 ค่ะ งูเหลือมมีขา จริงไหมคะ งูเหลือมมีขาไหม ข้อที่ 2 งูเหลือมกินผลไม้ งูเหลือมกินผลไม้ไหมคะ ข้อที่ 3 งูเหลือมมีลายตามตัว งูเหลือมมีลายตามตัว จริงไหมคะ ข้อที่ 4 ค่ะ งูเหลือมเลื้อยไปมาได้ ข้อที่ 4 งูเหลือมเลื้อยไปมาได้ จริงไหมคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 5 งูเหลือมไม่มีตา งูเหลือมไม่มีตา จริงไหมคะ ข้อสุดท้าย ข้อที่ 6 งูเหลือมกลืนไก่ทั้งตัวได้ งูเหลือมกลืนไก่ทั้งตัวได้ ถูกต้องไหมคะ นักเรียนทำครบแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะ ระบายสีให้สวยงามค่ะ สวัสดีค่ะ